การเรียนดำน้ำลึก scuba นั้น ก่อนที่เราจะเรียนรู้เรื่อง skill และทักษะต่างๆ สิ่งแรกที่เราจะทำการสอนนักเรียนคือ การประกอบชุดอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ระบบการทำงาน และขั้นตอนการประกอบอุปกรณ์ที่ถูกต้องทำการตรวจเช็คความพร้อมของอุปกรณ์การใช้งานว่าปกติดีไหม เพื่อให้เกิดความมั่นใจ เพราะบางครั้งเวลาเราไปดำน้ำอุปกรณ์ที่เราใช้เราต้องเช่าเอา จึงต้องทำการตรวจสอบด้วยตัวเองให้มั่นใจ
ยังไงยังไง เอาตามความรู้สึกอะ
ว่าทุกชิ้นนั้นอยู่ในสภาพที่พร้อมในการใช้งาน และชิ้นไหนควรอยู่ตรงไหนตำแหน่งไหน
ถอดก่อนไหมครับ
เป็นการสร้างความคุ้นเคยกับอุปกรณ์ เปรียบได้ว่าเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของร่างกายเราเลยทีเดียว ในครั้งแรกนั้นก็จะมีการประกอบที่ถูกบ้างผิดบ้าง
ด้านซ้ายจะต้องเป็นสายlow pressure inflator กับ pressure gauge นะครับ สาย primary จะต้องอยู่ด้านขวานะครับ primary กับ octopus จะอยู่ด้านขวา อันนี้ผิดนะครับ
ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติธรรมดา เมื่อผิดแล้วเราก็จะคอยแนะนำสิ่งที่ถูกต้องให้ เพื่อให้นักเรียนมีการเรียนรู้และการจดจำที่ดียิ่งขึ้น
ครับลองดู ให้รู้จังหวะ
อ๋อได้แล้ว
เป่าเนี่ย
ก็เป่าไปด้วยกดไปด้วย
ไม่เป่าก่อนนะเป่าเป่าแล้วเป่าแล้วกดเป่า
เพราะเดี๋ยวจะมี skill ที่ใช้ตัวนี้ด้วย
ทำไมไม่เข้า
ได้แล้วนี่ไงของ
มันไม่เข้า
พี่เอกต้องกดกดกดแล้วก็เป่าแล้วก็ปล่อย
อันนี้มากดข้างบน
เป่าเรื่อยๆเลยครับ
เป่ายาวๆเป่ายาวๆเอออย่างนั้น
ตอนแรกไม่คิดจะเรียนนะครับ แต่ตัดภาพมาอีกที เป็นยังไงบ้าง
พอแล้ว
ในการดำน้ำนั้นสิ่งที่จะทำให้เราเกิดการลอยจม นั่นก็คือเราต้องใช้น้ำหนักตะกั่วสำหรับคนที่มีมวลกายมีไขมันเยอะ ก็ต้องใช้น้ำหนักตะกั่วที่เยอะขึ้นตามไปด้วย
เอ๊ะของไอ้กี่ก้อนนะ
เฮ้ยครูอย่าดี ครูอย่าบูลลี่
<laughs>
6 ก้อนเลยนะ
ไว้ห้าก้อน
ป้าขอคน
แต่ดูแล้วโปรอัดโปรกี่ก้อนนะ5ป่ะ
5เหมือนกันครับ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยลดที่หลัง กลับกี่โมง
ใส่ชุดเสร็จกลับ
เมื่อประกอบอุปกรณ์และเข้าชุดกันเรียบร้อยแล้ว ก็ต้องมีการทำ buddy check
ดีมากครับทำ buddy check กันดีมาก นะครับ
แต่นี่มันเข้าไป
มันแน่นอ่ะ มันจะแน่นป่ะ
หนักมากต้องลงน้ำแล้วด้วย
แน่นป่ะแน่นป่ะ
สิ่งมหัศจรรย์ก็กำลังจะเกิดขึ้นสำหรับคนที่ไม่เคยดำน้ำมาก่อน